ครับน้ำซุป ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อันนี้เป็นปลาอะไรลุง
ปลากดครับ
ปลากดเหรอฮะ
ปรากฏว่าอร่อย
อ๋อ <laughs>
โอเคนะ
ไม่แก่นะ <laughs>
โอเคก็จะใส่อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้อันนี้มีแต่เนื้อละ
อันนั้นคืออะไรฮะ มะขาม
อ่ามะขามใส่มะขามอ่า
เอ้ยได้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 
ใส่มะขามใส่พริกทอดแล้วก็ใส่พริกสด
เออฮะ
มีมะขามเปียกด้วย
มะขามเปียกด้วยอ๋อ
ครับไม่มะขามสดมะขามเปียก น้ำปลามะนาว
แล้วคุณลุงขายวันละกี่ตัวครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบตัว
เจ็ดสิบตัว
ครับน้ำซุป ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็มาใส่
จาก
อันนี้คือหกสิบบาท
หก หกสิบบาท